เราเริ่มที่จุดเซฟ Cleansing Chapel ใน Cathedral of the Deep นะฮะ ออกจากตัวอาคารมา ด้านขวาตรงเสาเนี่ยมีขวดน้ำยาเติมเลือดอยู่นะ ถ้าใครยังไม่เก็บ ก็เก็บซะ อ่ะ เราวิ่งมาตรงนี้นะฮะ พวกนี้ฆ่าแล้วมันจะเกิดไปนะ เพื่อนๆไม่ต้องเสียเวลาฆ่า ฆ่าเฉพาะตัวที่มันยืนขวางทางเรานะครับ หลังจากนั้นเราตรงไปก่อนนะ อันนี้ผมมาพามาดูจุด รีเลือดก่อน ไอ้รี status ก่อนนะ เพราะมันมาค่อนข้างยาก เออ เราค่อยไปดูวิธีการรี status อีกทีนึง อ่ะ เลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นะฮะ ถ้าใครมาครั้งแรกจะค่อยๆฆ่าศัตรูไปทีละตัวแล้วก็สำรวจ map ก็ได้นะ เออ หรือจะ วิ่งวิ่งเก็บของหรือวิ่งให้ผ่านด่านไปก่อนได้อาวุธได้เลเวล ได้ขวดเลือดเยอะหน่อยแล้วค่อยกลับมาเคลียร์ก็ได้ อ่ะ วิ่งตรงนี้ อ๋อ ก็ค่อยๆวิ่งค่อยๆหลบไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่เปิดประตูประตูมันจะเปิดนะ แต่ว่าเวลาเราเปิดประตูเนี่ยเราจะเป็นอมตะไม่ต้องกลัว เวลาศัตรูไล่มานะ อันนี้ผมวิ่งมาทีหนึ่งแล้วพอดีกดอัดแล้วมันไม่ติด โอเคมาถึงตรงนี้บางตัวอาจจะตามเรามานะฮะ เติมน้ำยาแล้วตั้งเราเราลงมาข้างล่างก่อน เปิดประตูล็อกตรงนี้ แล้วก็เปิด shortcut ตรงนี้ ก็จะมาจุด save ของเรานะฮะ หลังจากรีเลือดแล้วให้เราออกกลับมาทางเดิมนะ ขึ้นลิฟต์ไป ออกมาด้านเนี้ย วิ่งตามขอบมา มันจะมียักษ์ทุบพื้นลงมา ตัวนี้จะมีแหวนเพิ่มพลังโจมตีตอนเลือดเต็ม เราเก็บก่อน แล้วก็วิ่งอ้อมมาอีกทางหนึ่ง ตัวนี้จะเข้าไปได้นะ โอ้ย หลบดีๆ บางทีก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ <laughs> พอเราวิ่งลงมาตรงนี้ ถ้าเรา อยู่ในร่าง Ember อาจจะมี เอ็น พี ซี Invade เราตรงนี้ได้ แต่ว่า พอดีผมฆ่าไปแล้ว เสร็จแล้วก็วิ่งอ้อมลงมา ก็จะมีประตูล็อกอยู่ shortcut ตรงนี้ มันก็จะอ้อมกลับมาที่จุด save เราที่ Cleansing Chapel นะ หลังจากนั้นเราก็เติมเลือดเติมอะไรก็ออกมาทางเดิมเลี้ยวซ้าย ถ้าใครมาครั้งแรกตรงนี้จะไม่ต้องกดลิฟต์นะ พื้นมันมีอยู่แล้วนะ โอเค พอดีผมมาตายไปทีหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> ตัดออก อ่ะ แล้วก็มา ขึ้นลิฟต์มา แล้วก็ขึ้นบันไดมา ค่อนข้างไกลและซับซ้อน ถ้าใครไม่เคยมา อาจจะเล่นจบเกมโดยไม่รู้ว่ามันมีอันนี้ด้วย มอนตรงนี้ส่วนใหญ่ผมจะฆ่านะ เพราะบางทีมันจะออกมา ลุมเราทีหลังอ่ะ ผมจะเคลียร์ก่อน แล้วเราก็จะตีให้เราตกหน้าผา เคลียร์ไปทีละตัว อ่ะแล้วเราจะวิ่งไปสุดทางมันจะมี pale tongue นะ linseed ก็คือของที่เอาไว้รี status นั่นแหละ เก็บได้ตรงนี้ แล้วประตูที่สามขวามือจะเข้าไป ให้เราตั้งโลแล้ววิ่งหลบด้านข้างหลบเขานิดนึงเราวิ่งผ่านมาข้างหลัง สู้ยากมากเพราะเขาตีแล้วเราจะกระเด็นตกนะให้เราหลบออกด้านข้างแล้ววิ่งอ้อมมาเลยมาถึงจุดนี้ ก็ฆ่าตัวหนอนแล้วก็เปิดจุด save ทางลัด เราก็วิ่งขึ้นมาข้างบน ด้านขวาจะเป็นประตูเปิดเข้ามาก็จะเป็น จุด save นะฮะ pale tongue เนี่ยมันมีให้เก็บสามอันแล้วก็มีให้ฟาร์มนะแต่ว่าการรี status มันจะจำกัดนะ พอเราผ่านมาตรงนี้เดี๋ยวผมมาดู pale tongue เนี่ยผมมีสองอันนะผมเก็บมาได้สองอัน ซึ่งมันฟาร์มได้แต่ว่า ปกติเราจะรี status จำกัดได้ห้าครั้งเนี่ยพอเรากดเนี่ยมันจะมีให้เรารีแค่ห้าครั้งนะ อ่ะเราก็รี เราจะมาดูวิธีทำ รีแบบไม่จำกัดก็รีไปตามเรื่องตามราวนะฮะ ซึ่ง ปกติมันจะรีได้แค่ห้าครั้งต่อหนึ่งรอบการเล่นนะถ้าจะรีครั้งที่หกต้องเล่นใหม่ วิธีนี้จะทำให้เรารีได้ไม่จำกัดนะฮะ พอเรารี status เสร็จให้เรากด confirm นะครับ ในหน้านี้ให้เรากดปุ่ม พี เอส ของ Joy พี เอส ห้า เพื่อออกมาหน้าเมนูหลักของ PlayStation นะฮะหลังจากนั้นเราก็ปิดเกมทันทีนะครับ กด Option เนาะแล้วก็ปิดเกม หลังจากปิดเกมแล้วก็กดเข้าเกมใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ หลังจากเข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะพบว่า ไอเทมที่เราใช้ในการรี status ยังไม่ถูกใช้นะยังเหลือสองเหมือนเดิม นะฮะแล้วก็ status เราถูก เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น status ใหม่ที่เรารี หลังจากนั้นก็มาดู เวลาเรามากดดูว่าขอรี status เขาก็จะบอกว่าเราจะยังทำได้ห้าครั้งเหมือนเดิมนะฮะ วิธีนี้จะทำให้เรารี stat ได้ ไม่จำกัดรวมทั้งแต่งหน้าตัวละครด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะฮะคลิปหน้าอยากดูอะไรก็เสนอแนะกันมาได้นะครับ